ป้ายนะพี่น้อง รอขึ้นป้าย รอขึ้นป้าย กำลังเขียนอยู่ กำลังเขียนอยู่ งวดที่แล้ว 209 นะครับ ขึ้นป้าย เซ็ดออก เซ็ดออก จะได้ตัวไหม โอ้ย ต้องเอาปากกา อิหยังเกาะ ที่เขียนเฉพาะไวท์บอร์ด อันนี้แม่กีเขียนเนาะ มันก็บ่ออกติ
เขียนชื่อมาแน่บัดหลัง
จงอยู่ จงอยู่ เอาปู่ อ้าว ฟืบ ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว ซื้ออะไรมาน้อยเนาะ ปู่มาแล้ว
เมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 09 09 09 09 เอาไทเกอร์มาให้ ไทเกอร์ ไทเกอร์ มาถวายปู่
09 เพิ่นถวายไทเกอร์เด้อโยม นู่น เห็นไหม ไทเกอร์
ผมก็ซื้อมาให้แล้วเด้ปู่ นี่เด้ นี่เด้ ก็ซื้อมาให้แล้ว
บ่แม่นมื้อเอาเลขนี่
แม่นครับ เอามาเอาต่องวดครับ
เราต่องวดไปถ่ายเอากุมารเด้อตอนนี้ เพราะว่าขอกุมารให้แต่เมื่อคืนวันพระ
วันพระเด้อ
เออ
ไปคอนโดอย่างดีบัดห้าม
ไปถ่ายเอาก่อนพุ่น ไป
เดี๋ยวสั่น เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เทิงกุมารแมว เทิงกุมารคน
เฮ้ย
แมวห้อง
อยู่ในกระถางธูปนี่บ่
เออ
อันนี้แม่ใหญ่ละครนะคะ
อ้าว
โอ้ อยู่ในกระถางธูป อยู่ในกระถางธูป
บ่ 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 ทางมันเป็นจังซั่น เก็บบ่ได้ดอก เดี๋ยวก็มา เอ้ย บ่รู้จักความติ อ้าว
อะไรนี่ 658 อยู่ในกระถางธูป ขอ
แม่นก่อ
658 ครับ
แม่นบ่
แล้ว
เบิ่งให้ดีนะ
เอา จังได๋ล่ะปู่ ให้เบิ่งจังได๋
เขาเห็นเป็นศูนย์นั่นน่ะ
โอ้ จักศูนย์อยู่ไสดอก
อ้าว
นี่ 658 ปล่อยไปแต่หัวปีก็ว่าอั้น ปล่อยไปยามใดก็อั้น
เขาบอกแล้วเขาบ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
จะให้พี่น้องกินหยัง ใจแน่เจ้ามือนั่น
ขายข้าวให้ประยุทธ์แล้ว
เออ เอาเพิ่นไปหลายแล้ว เอาเพิ่นไปหลายหมื่นหลายแสนหลายพันแล้ว
ใจใจนี่แม่
เออ ก็ปล่อยให้เพิ่นได้อยู่ได้กินได้ไหมเนาะ
เจ้าของก็เอาจัก 5 บาทก็พอ
ถืกงวดหนึ่ง บ่ถืกสามงวด เพิ่นก็ดีใจเด้ ชาวบ้านเนี่ยเนาะ เจ้ามือเอ้ย
มันบ่กล้ากินเฮาเพราะสามงวดนะ เจ้ามือน่ะ
ให้เฮากินเพิ่นเทื่อเดียว เฮาก็ดีใจเลยดิ
มันบ่ปั๊ม มันบ่ใจนำจักหน่อย
เอาไป
เขาเป็นผู้ดึงพวงมาลัยไว้ให้มัน เอา มึงอยากหลับมึงหลับไป แต่ว่าคันเร่งก็อัศจรรย์เลย พุ้นล่ะ ไปแตะอยู่ เหลืออีก 2 ขีดสิพอ 100 อ่ะ
2 ขีดสิพอ 100
เออ เท่าไหร่
98
99 ซั่นตั๊ว
เนี่ย ปู่ว่าเหลือ 2 ขีดเนาะ
เออ ก็ 98
ก็ 98 เด้
98 ติ
ครับ 99 ก็สิให้ออกดูแท้
นี่แหละครูทองหลากสอนน่ะ เอาก้อนหินมาให้นาย
เสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟ
เปิดไว้ละลายน้ำแข็ง มิถุนายน 66
16 มิถุนา 66
เลขสูตรประจำวันของหลวงปู่สถานธรรม จับยานสามตาเลขสามตัวมาก่อน เอาสามตัวมา ว่าหันไปยังก่อน 6 เฮ้ย
658 เดี๋ยวเลขธูปอ่ะ
658 เดี๋ยว
ครับ
เขาเห็นเป็น 058
บ่แม่น
085 658
ครับ
658 อ้าว 658 เด้อกุมาร เลขดังอั้นซุงวด แต่ของเฮาเป็น 86 นี่ เอาเลขสามตัวในสูตรประจำวันมี 8 484 สามตัว
หามอีกแล้ว
617 จับให้เลย 617 ตัวชอบอยู่ในใจให้ไปสาม ปกติสามชุด หรือสี่ชุด สี่ชุด 413 อีกหนึ่งชุด 637 ทั้งหมดสี่ชุด นี่ยังบ่ทันได้เลือกนะ เด่น 7 งวดนี้ เด่น
เด่นกับวิ่งตัวเดียวกัน
เด่น 7 รอง 1 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะ
ครับ
เด่น 7 รอง 1 นี่ งามขนาดเลยเลขเที่ยวนี่ เด่น 7 รอง 1 ต่อไปสองตัวบัดนี้ สองตัวมีหยัง สองตัวสี่หางมี 48 47 6 7 1 7 โอเค มี 1 มี 7 นี่ นั่น เห็นบ่ เอา 17 แม่นบ่แม่น
เอานับเบิ่งเสียจักเทื่อ
ถ้าแม่นเอาจักเก้าเทื่อดู หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก นั่น
เจ็ด
เจ็ด
แปด
ได้แค่นั้น เห็นบ่
ได้เจ็ดเทื่อ
6 7 เห็นบ่นี่ 6 7
อ๋อ เจ็ดเทื่อ
เออ มันฮ้องสุดนี่ 6 7 เห็นบ่
อันที่แปดฮ้องแอ
เออ อันที่แปดแท้
แท้เลย
นี่คือสามตัวและสองตัวนะ อันนี้คือเลขบนล้วน
ๆ บนล้วนๆ
แม่น ส่วนเลขล่างนั่นรอโค้งสุดท้าย
รอโค้งสุดท้ายอีก
เออ เลขล่างรอโค้งสุดท้าย
ปู่วัดที่บ่ปล่อยหวยซองอีกบ่ปู่
บ่
ปล่อยหยังก็ปล่อยหวยปึกกูติ
เอากระดานมาเลย
ขึ้นกระดานได้ติ
ขึ้นกระดานเลย
โอ้
เลขงวดนี้
ที่ขึ้นกระดานไว้วะเถอะ เอาได้บ่
เอาเลย
ขึ้นกระดานเลยเนาะ
เลขงวดนี้ สองตัว ส่วนสามตัวนั้น
รอขึ้นป้าย
นะ เที่ยวนี้วันศุกร์ให้ระวังเลขเบิ้ลหรือหาบนะ เหมือนเที่ยวเนี้ย 272 เห็นบ่
ครับ
เออ เที่ยวนี้ก็อาจจะมา 484 จังซี่ หรือ 161 171 จังซี่ มันเป็นไปได้ เพราะว่ามันเด่นหนึ่ง เอา บัดนี้ ปลย ปลย ลลย อันนี้คือเลขวันเกิดของพระราชินีเมื่อวานนี่เด้อ นี่เลขวันเกิดของพระราชินีเมื่อวานนี้ นี่เลขรถเพิ่นนะ เลขรถเพิ่น เลขวันเกิด เลขประจำรหัสนะ เลขวันเกิดอายุเท่าไหร่ก็ เฮาลืมเบิ่ง
จัก
มางานครั้งแรก บลย 362
แคปไปน้อง แคปไว้ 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 แคปเบิ่งเอาเด้ออันนี้ ป้ายนะพี่น้อง รอขึ้นป้าย รอขึ้นป้าย กำลังเขียนอยู่ กำลังเขียนอยู่ เน้นกับเด่นบ่คือกัน
เออ
อ๋อ เป่าสามเทื่อ เป่าพูด พูด พูด สามเทื่อแล้ว จงอยู่จังงัง ณ จังงัง จงอยู่ จงอยู่ ปู่
อ้าว
อ้าว ฟืบ คักแท้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเอาเอง
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอาไว้นี่ละโลดอ่ะ พี่น้อง ไป ไป มาตั้งพี่
ไปหาหลวงปู่พุ่น ไปท่านเลย ให้เหลียวเห็นหลวงปู่พุ่น ไปท่านก็ก่อน
นี่
ปล่อยไปอีก อันอีก
ห้ามอั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ห้ามอั้น ห้ามอั้น เจ้ามือห้ามอั้น เอา เตรียมครับ จด เตรียมจด เตรียมแคป เด่น โอ้
หาลอตเตอรี่นะน่ะ
161 61 รอง 17 โอ้ เน้น ปังปัง โอ้ เขียนตั้งโดนพี่น้องเอ้ย เราว่า นึกว่าเราเขียนหลายตัว แค่เราเขียนย้ำ
เราใจให้แล้ว
เราใจให้แล้ว
ให้ตัวใดไปก็อันของเราหมด
ให้ตัวใดเราก็อันของเรา เราก็ใจให้นะพี่น้อง
ขี้กากเลย
ปู่จะปล่อยหวยซองบ่
บ่
มื้อสุดท้าย โค้งสุดท้าย มีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
นี่
อ้าว เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีก อ๋อ อันนี้คือ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ อันนี้บนอย่างเดียวเด้อ ปู่ให้บนอย่างเดียว เดี๋ยวล่างมาเอาโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ กับแนวทางปู่สถานธรรมพรหมปัญโญ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม